สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา วันนี้มาพบกับสาวตรังแล้วสาวตรังพาไปหาเบี้ยนะคะ วันนี้ฉันต้องได้ 3,000 ไปหา 3,000 กันแล้วค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้ก็เข้ามาถึงก็ได้ทำแกงก่อนนะคะ ก็เวลาเรามาทำงานร้านอาหารแบบนี้นะคะ เรามาเช็คก่อนว่าอะไรเหลืออีกนึง อะไรแก่หมด ปะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้นั่นก่อนนะ เพราะว่าถ้าต่อเดี๋ยวมีออเดอร์เข้ามา เรายุ่งนะคะ เราไม่ได้เตรียม เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะ แล้วก็ร้านอาหารก็ทุกร้านนะคะ เขาจะทำน้ำแกงไว้ก่อน ก็ปรุงไว้ให้เข้มข้นกว่าปกติสักอิดอะไรประมาณนั้นนะ แล้วทีนี้ถ้ามีออเดอร์เข้ามาเราก็แลว่าเขาเอาเนื้อสัตว์อะไรนะคะ คนอเมริกานี่เขานิยมกินไก่นะคะ ถ้าตามร้านอาหารนี่ถ้าสังเกตนี่คือไก่นี่ขายดีกว่าเพื่อน อย่างอื่นนั้นนานๆทีเขาสั่งนะคะ ร้านอาหารมันต้องอาศัยความรวดเร็วนะคะ เขาก็เลยต้องทำของแบบว่าสำเร็จไว้ก่อนแบบนี้ ก็เวลาเราทำเราก็ตักน้ำแกง แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์นะคะ แล้วทีนี้ก็พัก ถ้าให้มันสุกมันเดือดดีแล้วก็ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ ทุกคนคะ มีหลายคนเลยส่งข้อความมาถามว่าอีมาอเมริกานี่มาพรือ สาวตรังนี่ก็อยากให้ทุกคนมานะคะ แต่ว่านั่นแหละ ประเทศนี้วีซ่ามันขอยากมากๆ เลยค่ะ สาวตรังก็มาแรกโดม มาแรกปี 2553 นะคะ ตอนนั้นมาวีซ่านักเรียน ถึงกับไปโรงเรียนนั่นแหละ เพราะว่าเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าพี่ๆ น้องๆ อีมาหว่างนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่ามาวีซ่าท่องเที่ยวนั้น มันทำงานไม่ได้นะคะ มันผิดกฎหมาย แต่ถามว่ามีไหมคนที่ทำงานแบบว่าเหมือนเป็นโรบินฮูด เป็นผีน้อยอะนะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่านั่นแหละข้อเสียนั่นนะ ถ้ามาอยู่แล้วเป็นผีน้อยปะนั้นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีใครขายใครเสีย เราหลบบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราหลบแล้วอัน เราจะถูกแบนนู่นแหละ 10 ปีนู่น ถึงกาเติ้นกาต้องชั่งน้ำหนักแล้วว่าเติ้นอียอมไหมมาอยู่ปะนั้น แต่ถ้าใครคิดแล้วคิดเล่าว่าเออ พันพรือกะอีมากา มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเรานะคะ มันขึ้นอยู่กับคนสัมภาษณ์วีซ่านะ เวอร์แล้วเวอร์ หายากหาเย็น หายากหาเย็นจริงๆ นะ แต่ถ้าในความคิดเห็นนะ ถ้าคนอีมาง่ายนะ ต้องเป็นน้องๆ นักศึกษานะคะ ถึงประเทศนี้ถ้าเป็นแบบว่ามาเรียนต่อ แล้วก็มาเรียนแบบว่าเฉพาะทางนั้น เขาก็ยิ่งอยากได้แรงงานแบบนั้นนะคะ ดังเขาเรียกว่าแรงงานทักษะนะ เหมือนกับหมอ วิศวกร โปรแกรมเมอร์ อะไรประมาณนั้น เขาอยากได้นะคะ แล้วที่สำคัญมาแล้วก็ต้องทำงานนะคะ ยิ่งเราขยันมาก เราก็ได้เบี้ยมากนะ แต่ถ้าเราขี้คร้าน แล้วมันนี่เอาเบี้ยแต่ไหนคะ แล้วมาอยู่นี่ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ถูกๆ นะคะ ค่าเช่าบ้านมั่ง ค่าโทรศัพท์ ค่าเดินทางหลายบาทนะคะ ใครมาแล้วได้พบกับคนดี ได้สามีมีเบี้ยสักนิดนั้น เราก็ดีใจกับเขากันนะคะ แต่ถ้าเราได้แฟนแบบว่าไม่ได้รวยร่ำรวยขนาดนั้นนะ เราก็ต้องช่วยกันทำงานนะ ประเทศนี้ให้เสรีภาพ ให้โอกาสในการทำงานนะคะ เบี้ยมันมาได้จากหลายทาง แต่ว่ามันอยู่ที่เราไว้คว้าไว้ไหมนะคะ ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ มันก็ไม่มีทางเข้ามาในเป้าเราค่ะ ใครแลคลิปสาวตรังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ สาวตรังมาตอบให้นะ วันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าแล้ว สวัสดีค่ะ